นำเอานำเอาจนเหงื่อแตกเนาะ ว่าเป็นธรรมดาตัวนี้ เอาเป็นขึ้นเป็นกระลงนี่เฮ็ดปากเซเวอยู่ไหนนี่ก็ได้ก็สีล่ำกะล่ำคันบ่ล่ำสีนำต่อนี่บ่ ไม่
คันสั้นกะล่ำเอาผู้เดียวซะ
ไม่งานล่ำนี่ดอก
อ่ะส่วนส่วนให้หมอลำชุมพวงเนี่ยค่ะ สุดยอดแม่น้ำอีหยังล่ะพี่ไหลออกหน้าผากคือจังบ่มีหู
อันคันบ่บอกกับบ่ตบแล้วเนาะ เฮ็ด โอ้ยสาธุละแม่ไอ้ตะกูขานี่ถือเรียก ซุ่มเนี่ยถือแล้วแม่
พี่
เพราะหาหะนี่
หน้าผากแกนแกนมันคือมีอันน้ำพี่
นะ น้ำยังจะว่า
น้ำมีหยังล่ะพี่น่ะ
เออ
กันส่วนแนวมีหูมันยังไงสิได้ดัวได้ดวงพุ่นบอก
แม่นอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยเห็นว่ากะได
เอาจะบอกไหมเอาล่ำไปบ้านข่อยบ่มักเบ้า
กะเว้าแน่เนาะต่างเศร้ามีแห้งเนาะอีแม่เนาะ สิบนิ้วหน่อยๆหมอลำวัชรพรขอกราบคารวะค่ะคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพทางด้านผู้นำของเฮาเนาะค่ะเนาะท่านเจ้าหน้าที่อปพร นะอีพ่ออีแม่ของเฮานะคะ มื้อนี้
ร้อนร้อนร้อนอย่างนี้ถ้าอยากคลายร้อนคลายร้อนต้องเปิดพัดลม
เย่เย่เย่
เย็นเย็นเย็น
มาอาจารย์เฮา ฮะโอ้เขากสิจับมือบ่ปะ มือจะไหนมานิ่มแท้ <laughs> อากอนสิไปนามาหลังผู้ขาเขายกอ่อยยกคู่สกวันเนาะค่ะแม่เนาะ บ่โดนค่ะ โอ้ยอย่าสิอยากหาวอยากฟ้อนแต่เว้นและถอมานั่งห่อน โอละนอ แล้วจังมามือสิบนิ้วผู้ขาขอก้มกราบไหว้วันทา ไหว้ถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ตลอดทั้งคุณศีลคุณทานคุณแก้วอสัมปการ แล้วจังว่าสาธุคุณพระรัตนตรัยยังธรรมรัตนตรัยยังสังฆรัตนตรัยยัง แล้วจังว่าสาธุแล้วกุกุสันโธกูนาธรรมโนขัสสะโปโคตโม ลาสีเอ้ยสี สีอาริยเมตไตโย ล้วนแต่นอพุทโธ ละเชิญมากุมมาเลือมหมอลำ ไว้ โอ้ ลาโน พระคุณ เอ แล้วจังมาสาธุสาธุสาธุขาขอกราบกลุ่มประนมแนบเนื้อหัวตัวของฉันมาแอวล้ำวันนี้ขอให้อินทรีย์กาปัญญาไว้ใส่ซองของศักดิ์สิทธิ์อยู่ในไตลุมฝ่ายมาพอบาเดียวเชิญเด้อยาแม่ผู้เด้อยาแม่กะมานิยมโตขา โตขาเวลาลำบะลองโอองค์พุทโธ องค์พุทโธตัดสโลซองใจมาแย่งไตตุพญานีละแม่ยามีข้ามีของสมองปีโพลิโอแลนคนในของน้องละแมนเข็ดแขนได้มายองว่าดีสาธุเด้อสาธุเด้อคุณประทับนี้ขอให้มาซอยสีซอยสียังมีขาดขึ้นบกยกให้ท่านแนวใดให้เลียนไหลประลงคอย ลงคอยมาคอยฟังค่ะมาคอยฟังค่ะภาชาลาลำมวนละบะลำในคลองในคลองเลือว่าลำนอกเหลี่ยงให้เป็นเกียงกุศลแนวสามหน่วยแก้วสามหน่วยแก้วผู้ใสสองในโลกาคือพุทธาธรรมา สังฆาผามวลแนะนำกลุ่มคุณละพระสงฆ์ขอให้มาคุมไว้ คุมไว้คนอย่าไล่หนีห่างทางไฟเหนือไฟใต้ให้ไหลเข่าหลังโฮมเด้อยาแม่ผู้เด้อยาแม่ก็มาในยมโตขา โตขาเวลาละมาลองแอวหญิงหรือชายหญิงหรือชายเนาะละแม่ละเบิ้งแล้ว เบิ้งแล้วนะแซวห้องโอนำคุณเอ้ยคุณคุณเอ้ยคุณคุณพ่อแม่อีกซ้ำได้นำคำพำเพียรลูกเลี้ยนได้กับหมอลำนำสวยยามมีสวยละเสาลาเสากับเสียงเบาและคืนอ่อนละบะย้ำเดินก่อนย้ำเดินก่อนเด้อละแม่นยาพัง ยาพังละบังไว้ซอยฉันอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เอาไว้เอาขึ้นมาโหลดหัวหน้า มันห่อนพอดี อีกอันหนึ่งคุณน้ำนมเคยเลี้ยงเคยเลี้ยงอาเสียงอาพ่อยเว้าพลอยวันคือตานวันคือตานนอละแม่นและอ่อย และอ่อยให้เย็นละจอยผู้ฟังเสียงนี้ละนอเสียงนี้ละนอเสียงให้ดังถึงฟ้าอินพมกงสองมองได้พิษเด็ดเยี่ยมให้เตรียมหอมจอยฉันอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งคุณล้มคุณน้ำคุณน้ำย่ำลำอย่าหิวหอดตลอดมืออื่นเศร้า อื่นเศร้าความเอาอย่าตั้งเสียงนั้นลาแม่นั้นลาแม่ฉันบาดยังหัวขอพยอคนให้นุนสวยลาภาษาถูเด้อสาธุเด้อให้เสียงเย็นจอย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 คนฟังอะไรออกบอนนี่บอนนี่คนฟังอะไรออกบอนนี่ ขอบคุณค่ะคุณพ่อ คุณป๋าคุณพ่อ โอ้ยจะมาจับโดนแท้เนาะ อุ้ยแล้วเบิ่งไล่มือก็เอาติ โอ้ยเห็นมายี่สิบบาทให้กลับไปยี่สิบล้านเด้อย่าพีเด้อลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรงอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อวันที่สองพฤษภาอีพ่อจ้า ธรรมดาเนาะแม่เนาะ อือหมอลองหมอลำ เพิ่นว่าคุณเพิ่นว่าย่างน้ำห้อยปู ว่าน้ำห้อยพอต่อน้ำห้อยห้อยปูเพิ่นว่าเพิ่นว่ากีกับปูกับมีว่าธรรมดาหมอลำเฮ็ดน้ำห้อยพอก็น้ำห้อยแม่เพิ่นว่า เพิ่นว่าคุณพ่อแม่นี่มันหนักเกิงผู้ผา คุณครูบาอาจารย์ทอดินกับฟ้าให้วิชาความรู้คุณครูผู้สอนสั่งเพิ่นบ่สอนตั้งแต่หัวและให้พ่อนางหูว่าเฮ็ดเป็น สำหรับตัวสันนี่กับบ่อื่นบ่ไกลดอกแม่รายงานตัวบอกพ่อบอกแม่บ้านอยู่นอนบ้านฝังใสเฮบ้านแพใสบือว่าหมอลำพัชราพรเกิดอยู่บ้านใดเมืองใดผัดสิวาเนาะอีแม่เนาะ ฉันรักโตฉันนี่เกิดอยู่บ้านหนองฟ้าเรือนตำบลแจนแลนอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์บอนดินดำน้ำซุ่มสูง อีแม่เอ๋ยฟังเสียงปลากูหมอนมาคือแขแกงหางฟังเสียงปลานางหมอนมาคือขางฟ้าลันฟังเสียงจักกะจันห้องมาคือฟ้าเสียลวงบนเฮ้ย ฟังเสียงแตกจนจนกับเสียงปีบโฮแซวมีสุอันสุเนวเอลบัมลำป่อนต้อแม่เว้าพื้นบ้านหมอลองหมอลำเฮาเมืองกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่ม วังหันพ่อหมอลำอีหยังหูดสามเป่ามาลำมวนเนี่ยเพิ่นเมื่อละติ อาจารย์หยังซื้อเพิ่นเพิ่นมาลำมาหันไหม ขอบบุญขอบคุณเด้ออาจารย์เด้อ ผู้ขาหอกก็เห็นนี่ล่ะค่ะเห็นแต่ในเทปในอันโทรศัพท์ค่ะเบิ่งติดตามอยู่เด้อค่ะคุณพ่อเด้อ อันครูน้อย แฟมิลี่เนาะค่ะคนไทยให้เห็นเนาะค่ะเพิ่นไทยทำให้ช่องของเพิ่นนะผู้ขาก็ติดตามค่ะหมอลำพัชรพรนะคะ ละพัชราพรผู้น้องหมอลำเปียวเที่ยวลำกิน ละกาลสิน ที่เคยนอนใจวิวรณ์ห่วงทางบ้าน ละกำผู้พานแม่น้ำยังทะไหลโคง ส่งผู้ปอต่อผาโคง ละดอกจานบานเดือนสามข้าเป็นหิวคงนองลดลงน้ำไว้แม่ยัง และอันความหลัง ละพาชลาพรกันคิดพอ อันความเก่านอกเขาหลัง ใจนี่ยังมีความเหงาพอเป็นเอาเขาลาลัง ละตัดหนทางไปนำสู้ โอ้ย โอ้ยขอยมีพระอยู่ด้วยเนี่ย เจ้าคือเฮ็ดไปทัวแท้ โอ้ยเนาะ กับว่า เอาไปหยังล่ะบ้านเนี่ยพี่น้องเจ้าไปหยังล่ะ อันความเก่านอกเขาหลัง ตอนนี้ยังมีความเหงาพอเป็นเอาขอลาลัง ละตัดหนทางไปนำสู้มีแฟนคู่ อาจารย์ แล้วความหักเอ้ยหักกันแล้วบ่ขาดใดโอ้ย หมอลำนองเอ้ย พอบ่เอาหมอลำนอง แม่บ่เอา ผมใน ใน โอ้ยโอ้ย นั่นละนะนั่นละนะ อาจวดลงศูนย์อาจารย์ ขอเป็นแรงใจก็แล้วกันนะคะนะ เพิ่นมา บ่ต้องโอละนอดอกบ้านมุคอยมัก